ของผมเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับเป็นบะหมี่ต้มยำของผมพิเศษใส่ไข่แล้วก็ใส่หมูกรอบด้วย
อืม
ต้มยำอะไรมีหมูร้านก็ปรุงมาให้เรียบร้อยผม
ครับ
สอยเลยเป็นไง
เฮ้ยโอ้โห
วันนี้ของผมนี่น่าจะพิเศษนะ
อืม
มีซี่โครง
ซี่โครงหมูแบบเปื่อยอ่ะ
นุ่มมาก นุ่มมากๆผมอยากให้พี่เล็กลองไข่ดาวเขาทอดดีดีอืม
ทอดดีดี อร่อยหลบในวันนี้เราพาคุณผู้ชมทุกท่านมาไกลมากนะครับถึงอยุธยาเลยไกลมากเนี่ยต้องบอกว่าไกลจากบ้านผมนะครับจากบ้านผมมาร้านเนี่ย105
โอ้ ครับผม อืม
กิโลนะร้านนี้นี่ถือว่าเป็นร้านที่แฟนรายการท่านหนึ่งแนะนำมาบอกว่าถ้ามาอยุธยานอกจากมีกุ้งเผาที่เป็นทีเด็ดแล้วเนี่ย
อืม
อย่าลืมมาก๋วยเตี๋ยวที่เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำแล้วก็เป็นสูตรของทางบ้านเขาอะไรประมาณนี้ว่าโอ้โหร้านนี้ดีจริงๆพี่เล็กเคยมายังครับ
อืม อ่าครับผม
ยังไม่เคยมาที่นี่นะยังไม่เคยมาแต่ว่ากินไปก็ชมอุทยานประวัติศาสตร์ได้โอ้โหมีเจดีแบบเจดีร้างเก่าสมัยกรุงศรีอยุธยาแตกครั้งที่หนึ่ง
ครับ
อืม
อยู่ตรงข้ามร้านเลย
นี่ ใช่อยู่ตรงข้ามร้านเลยปกติพี่เล็กเนี่ยมาอยุธยาบ่อยไหมพี่
อืม
ไม่บ่อยนะก็มาเวลามาก็มาถ่ายทำอะไรเงี้ย
อ๋อเคยมาถ่ายละครแถวนี้ไหม
นะ มาอยู่สักสองสามเรื่องอยู่โอ้ย
สองสามเรื่องเป็นละครหรือเป็นหนังครับพี่
เยอะครับ เป็นละครเป็นละครทีวีที่เขาทำที่เหมือนมหาลัยเพราะอะไรรู้ป่ะ
เป็นละครโอเค
เพราะ
เพื่อกินไปด้วยอร่อยด้วยประสิทธิ์ประสาทวิชาพวกมึงไม่ให้โง่ มึงจะได้มีสมองกันเยอะๆ
มาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ใช่ไหมพี่เนี่ยตรงข้ามก็โอ้โหไปเดินไปดูได้เลยหิวแล้วนะครับเราเข้าไปกินกันเลยดีกว่า
ไป
เป็นยังไงครับ
งานเชงเม้งเตี่ยใครวะเนี่ย มันแดกกันเต็มโต๊ะขนาดนี้มึงจะกินหมดเหรอ
ของผมเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับเป็นบะหมี่ต้มยำของผมพิเศษใส่ไข่แล้วก็ใส่หมูกรอบด้วย
อืม
ต้มยำอะไรมีหมูกรอบด้วย
มี หมูกรอบด้วยพี่จัดเต็มเลยท็อปปิ้งมาพิเศษเลย
เป็นท็อปปิ้งพิเศษ
อันนี้เป็นต้มยำ
ของพี่เล็กก็บะหมี่
ซี่โครงหมู
ครับ
อืม
เผ็ดน้อยบอกว่าเผ็ดน้อย
ของผม
ของผมนี่เผ็ดปกติของคุณจุนเป็นอะไร
อ่า เล็กต้มยำแล้วก็มีแก้มหมู
นี่
เป็นท็อปปิ้งพิเศษ
จะบอกว่ายังไม่ทันแดกเลยนะกลิ่นหอมขึ้นมา
หอม
โอ้ใช่ใช่กลิ่นของต้มยำที่อร่อย
กลิ่นหอมถั่ว
ใช่
อ่ะ
กลิ่นหอมถั่วเขาใหม่มาก
ยังไม่ทันกินนี่สามารถบอกได้เลยว่าถั่วใหม่จริงคือถ้าถั่วเก่านี่เหม็นหืนถูกไหม
อืม อืม
ร้านก็ปรุงมาให้เรียบร้อยผม
ครับ
สอยเลยเป็นไง
เฮ้ยโอ้โหกูไม่รู้ว่า
กลัวไม่รู้ว่ากิน
อืม
แดกไม่มีสกุลเลยมึง
<laughs>
ผมต้องบอกว่าที่ซดน้ำซุปไปเมื่อสักครู่เนี่ย
อืม
บอกได้เลยว่าไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้วนะครับ
อืม
รสเขาปรุงมาให้เรียบร้อยแล้วของผมเผ็ดปกติเนี่ย
อืม
ไม่ได้เผ็ดมากสำหรับผมอยู่ในระดับที่กินได้สบายๆ
อืม อืม
เผ็ดระดับปกติของร้านนี้สำหรับพี่เล็กอาจจะเหงื่อซึมนิดๆแต่ว่าไม่ได้เผ็ดเกินไป
อืม
อันนี้ของผมนี่น่าจะพิเศษนะ
อืม
มีซี่โครง
ซี่โครงหมูแบบเปื่อยอ่ะ
เป็นไงครับพี่
หอมต้มยำถั่วครับแล้วก็ขอเตือนไว้ไม่ต้องปรุงแล้ว ถ้าว่ากินไปแล้วเนี่ยอยากจะเพิ่มอะไรค่อยเพิ่มทีหลังแต่สำหรับผมเนี่ยมันพอดีแล้ว
อ่า ของผมเป็นแก้มหมูขอลองหน่อยเป็นท็อปปิ้งพิเศษของทางร้านเหมือนกัน อืมนุ่มมาก นุ่มมากๆผมอยากให้พี่เล็กลอง
แก้มหมูเนี่ยเหรอ
ไอ้แก้มหมูเนี่ยครับ ใช้เพดานปากบดพอพี่เล็กไม่ต้องเคี้ยว
พูดซะน่ากินเลยเว้ยเดี๋ยวลองด้วยแล้วกัน
อ่ะครับ ผมแนะนำ
อ่ะ ขอบคุณครับ
หอมนุ่ม
ในเมื่อให้แล้วก็ลองเด็ดแก้มไม่เคย
ดูสิ
แก้มหมู
กินแก้มหมูเลย
นุ่มจริง
ใช่ไหม โอ้โห
นุ่มมากนุ่มมาก
แทบไม่ใช้แรงเคี้ยวแล้วมันหอม
ใช่จริง
เคยกินแต่ลิ้นหมู
อ่ะฮะ
อันนี้ก็คล้ายๆเหมือนกันนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
แก้มมันใช่ไหม
อืมของคุณมีในต้มยำ แต่ที่นี่เขามีเป็นเมนูพิเศษของ
เราไม่
หมูกรอบโดยเฉพาะเลย
ร่วมจานกับมัน
อร่อย บอกเลยอร่อยหมูกรอบก็อร่อย
อืมหมูกรอบอร่อย
ลูกชิ้นหมูเขาอร่อยเลย
อร่อยครับ
ไหนอ่ะไหนลองสิ
ลูกชิ้นหมู
ลูกชิ้นหมูนี่ใช่ไหมพี่อันนี้เหมือนกัน
ปลาเส้นหรือว่าหือกล้วยเขาก็โอเค
แล้วเมื่อกี้เรียกอะไรปลาเค็มอ่ะ
ปลาเส้นปลาเส้น
เส้นปลาเส้น
ปลาเส้น
ปลาเส้นบางคนเรียกปลาเส้นในต้มยำของเขาที่ให้มาก็จะมีกากหมูอะไรให้อยู่แล้วในทุกีจาน
ม ครับเนี่ยมีไงพี่เนี่ยอันนี้มีเขามีมาให้อยู่แล้ว
เหรอ นี่ไหม เฮ้ย
กรึบกรับขนาดพี่เล็กเคี้ยวอยู่ตรงนู้นยังได้ยินถึงตรงนี้
เฮ้ยเหนียว
แก้มหมูแห้งหอมมาก
เนี่ยแสดงว่าเขาก็เป็นทีเด็ดของหลายๆเมนูเพราะว่าเนี่ยเขาจะมีอยู่ทุกอันเลยนะ
เอามีแค่หมูหมดเลย
เออ
กรอบนะ
กรอบมากครับกรอบมาก
ไหนลองนี่แค่หมูพี่เล็กบอกว่าเด็ด
กรอบจนหนวกหูอ่ะ จุนแม่งมาเคี้ยวข้างหูคนหนวกหูเลย ผมให้เต็ม10นะ
เอาไป
เหรอ
ตัวเนี้ย
อืม
10ให้เต็ม10เลยเพราะเป็นคนชอบกิน
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูอยู่แล้ว
เอาเป็นว่าเราสามารถซดน้ำได้หมดจานแบบสบายๆอืม
ถูก
ยังมีตั้งหลายอย่างนี่คืออะไรอันนี้คืออะไร
อันนี้เป็นไอ้นี่นะครับพี่อันนี้เป็นเส้นใหญ่
นะ
ก๋วยเตี๋ยว
เป็น
แล้ว
ต้มยำผัดแห้ง
เส้นใหญ่
ก็ต้องบีบ
บีบมะนาว
มะนาวด้วยคล้ายๆผัดไทยคุณบอก
ใช่
ใช่
ผัดไทย
ใช่คล้ายๆผัดไทยแต่ว่าเขาเอาเครื่องต้มยำอะมาผัด
อันนี้เป็นน้ำจิ้มหมูกรอบนะครับ
มันคือ feel ผัดไทยเลยไหมพี่
มันต้องคล้ายๆผัดไทยแน่นอนเพราะว่ามีนี่ด้วย
อืม
แต่ถั่วที่เนี่ยเขาหอม
คุณจุนน่าจะชอบ
อร่อย
อืมอร่อยอร่อยรสชาติเข้มข้น
จากที่เราก๋วยเตี๋ยวต้มยำกับเนี่ยกับหมูกรอบแล้วก็มีผัดแห้งเนี่ยผมเป็นเมนูที่กินได้สบายๆนะ
ใช่
ไม่ต้องซีเรียสเลยสามารถกินได้เรื่อยๆกินได้ทุกวันไม่เบื่อ
อืม คือเนี่ย feel ผัดไทยแต่รสชาติมันจะมีความต้มยำยำคอหมู
อ่ะได้
ยำคอหมูนะ
ใช่ครับนี่ยำคอหมูย่าง
โอ้โหนี่ใหญ่ๆเลย
โอ้โห ยาว ยาวเว้ย
เป็นไงพี่
เป็นไงพี่
รสจัดจ้าน
นะเดี๋ยวบอกให้ว่ารสเป็นไงจัดจ้าน
และ คอหมูมีความดีที่ว่านุ่มมันไม่เยอะ
ใช่ใช่
คอหมูเขาใช้ส่วนที่ดีเขาสรรมาไง นะคือไอ้ตัวไอ้มันน่ะ
อือฮึ
ไม่ค่อยเยอะ
ไม่เยอะไม่เยอะ
ใช่ใช่ผมว่าตัว
นุ่ม
อันนุ่ม
ของคอหมูดีมากอืมการเลือกชิ้นมา
ใช่ นุ่มด้วย
ลองดิอ่ะไปล
ลองแล้วพี่กินแล้วลองแล้วอร่อย
องยัง มึงมาลองตอนไหนวะ
โอ้โหลองตรงขอบไปแล้วไง
เมื่อกี้คอหมูไปแล้วคราวนี้มาให้พี่เล็ก
นี่แหละยำวุ้นเส้นป่ะ
ยำวุ้นเส้น
ยำวุ้นเส้น เมนูนี้น่าจะเป็นเมนูโปรดของคนที่อยากลดความอ้วนนะเพราะปกติอ่ะอันนี้ผมบอกตามตรงเลยนะมี
อ่า
เฮ้ยนี่ไอ้
อยู่ช่วงนึงที่ผมอยากจะควบคุมน้ำหนักผมก็สั่งยำวุ้นเส้นกิน
จุน ไอ้จุนไอ้นี่คือแก้มหมูป่ะอ๋อแก้มหมูใช่ไหม
แก้มหมูแก้มหมูครับ
โอ้แต่ถ้าแก้หมูมานี่ไม่ลดความอ้วนเท่าไหร่นะ
อ๋อ
เหมือนกันพี่เล็ก
เหมือนกันไหม
ตัวเฉพาะว่าตัวน้ำยำ
ว่านี้เปรี้ยวกว่า
เหรอ
อืม
ไม่รู้นะ อาจจะหลง
เพราะว่ามันโดนน้ำมากกว่าหรือเปล่าอันนั้นอาจจะไม่โดนน้ำเท่าไหร่
ว่านี่เปรี้ยวกว่าลองดูที่ไม่แน่ใจนะลองเช็คกัน3 คนมีความเปรี้ยวกว่าไหม
เปรี้ยวกว่า
เปรี้ยวกว่านู้นนะ
อ่าอันนี้ผมเห็นด้วย
เปรี้ยวกว่า
แต่อย่างที่บอกคือผมว่าเส้นมันอมน้ำไปในระดับนึงแล้ว
ใช่ วุ้นเส้นมันดูดน้ำขึ้นมาแล้ว
ผมชอบอันนี้มากกว่านะ ด้วยตัวของคอหมูเนื้อเขาดีมากอืม
แต่คนชอบยำเปรี้ยวๆก็อันเนี้ย
ใช่
สายคนชอบวุ้นเส้นอ่ะ
นิดนึง
อ๋อแล้วถ้าอยากกินแก้มหมูด้วยอืม
นี่ผมสารภาพเลยว่ามีเมนูนึงเนี่ยผมจ้องแต่แรกอยู่
อืม
ช่วงหลังทนเห็นไข่ดาวไม่ได้
เหรอ
อ๋อ
ตากแดกเลยไม่ต้อง
ขอสักคำครับ
นั่นแก้มหมูเหรอ
ใช่แก้มหมู
เออแล้วอันนี้รสชาติมันจะต้องแตกต่างไปแน่นอน
เอามาเป็น
อันเป็นกะเพรา
เออ
กูว่าทรงเขาต้องเผ็ดให้จุลอง
ได้
ผมรู้สึกเค็มนำนะ เผ็ดไหมเหรอไม่เผ็ดนะพี่
ไม่เผ็ดเหรอ
ไม่ใช่ไม่เผ็ดก็มีความเผ็ดบ้างแต่ว่าสบายๆแต่ที่สำคัญคืออย่างที่บอกมันนุ่มอยู่แล้ว
มันมีความเป็นหมูตุ๋นมากเลยแก้มหมูอะ
ใช่ ผมว่าแต่ละเมนูเนี่ยเป็นเมนูที่กินง่ายหมดเลยไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มแล้ว น้ำปรุงน้ำปลาไม่ต้องใส่แล้ว
พอดี
คนเฒ่าคนแก่เนี่ยคุณสั่งเมนูนี้ได้เลยชอบแน่นอน
กินได้ ไม่เป็นภาระกับฟัน
ไม่เผ็ดร้อนเกิน
อืม
รสกำลังดี
ใช่
ใช่เค็มเค็มนำใช่ไหมพี่เล็กเออไข่ดาวเขาทอดดีดีอืม
เค็มนำ โอ้ทอดดีดี
อันนี้
อ่ะเหลืออีก2เมนูแล้วพี่
นี่คืออะไรข้าวอะไรข้าวรวนเหรอเขาบอก
ข้าวรวนข้าวรวน
ข้าวรวน
เหมือนข้าวคลุกกะปินะตอนแรก
ใช่
คล้าย
ผมดูอะ
ผมดูแล้วก็ตรงน่าจะเป็นหมูหวาน
ข้าว
แต่ไม่แน่ใจว่าตัวข้าวผัดเขาอะเขาผัดกับอะไร
ผัดมายังไง
อ่า
ก็น่าจะมีผักกับกระเทียม
เหรอมาลองข้าวเฉยๆก่อนไหม
กระเทียม ได้พี่น่าจะกระเทียมแหละเนี่ยข้าวผัดกระเทียม
ลองข้าวเฉยๆก่อน เออใช่เว้ย
เป็นไงพี่เล็กข้าวมันประมาณทรงไหนข้าวผัดกระเทียม
แค่กินข้าวไม่ต้องใส่หมูก็อร่อยแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอ
เรื่อง
แล้วผมนี่สายข้าวผัดกระเทียมด้วยดิ
โอ้ใช่หอม
เนี้ยขอครบหน่อยหมูด้วย
เฮ้ยจริงเฮ้ยจุนลอง
เห็นไหม
ใช่ไหม
กินแต่ข้าวเปล่าๆยังไม่ต้องกินอะไรเลยนะ
แค่ครับ มึงต้องใส่ให้ครบมาหอมเหิมหัวลงหัวแดงนะ เมนูนี้
ทีเด็ดเลยพี่เล็ก
เมนูนี้ recommend เลยนะ
ดูจากท่าทางอากัปกิริยาพี่เล็กแล้วนี่
ส่วนตัวผมนะ
ต้องลอง
มาแล้วคำว่าข้าวรวนนะผมไปหาเมนูที่ไหนกินไม่ค่อยมีไม่
อืมใช่ใช่ใช่
ใช่หายากหายาก
ได้ยิน
กินได้จบนี้นะ
เฮ้ยข้าวเฉพาะตัวข้าวอร่อยมากเลยอ่ะ
เหรอแล้วพอกินข้าวเฉยก็อร่อยเลยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับถ้าผมมีท้องเดียวนะแล้วผมมาร้านนี้นะ
ใช่
แต่ฝากตัวนี้เลยใช่ไหมเมนูนี้เลย
ผมปันใจมาอันนี้ละดีมาก
คือ first impression แดกไปปุ๊บเฉพาะข้าวก็อร่อยแล้ว
อืม เราทิ้งจานเนี้ยอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วพี่เล็กถ้ามันมาใหม่ๆมันจะแบบอื้อหือเนี่ยขนาดไหน
แล้วร้อนกรุ่นๆเมื่อนะโอ้โห
ใช่ครับผมว่ามันจะยิ่งหอมกว่านี้ไงอันนี้อาจจะเสียกลิ่นหอมไปบ้างแล้ว
ได้
ตัวข้าวมันอร่อยมากจริง
นะตัวข้าวอร่อยนะหอมนะ
เหลือเมนูสุดท้ายครับ
โดน นู่นอีก
อ๋อนี่มันเกี๊ยว
ฮะ
นี่เกี๊ยวกับหมูไง
แล้ว
นี่เกี๊ยวกับลูกชิ้น
เอาเกี๊ยวมาตัดสักคนละชิ้นก่อนนะเอาเกี๊ยวมาตัดก่อนนี่เกิดมาไม่เคยจิ้มอ่ะ
อ่า ไม่ต้องจิ้มอะไรนะเอาจริง
ผมว่าไส้เขาอร่อย
ไส้อร่อย
ไส้อร่อย
ต้องไส้ปรุงรสมาแล้ว
อ่ะงั้นก็เหลืออีกหนึ่งเมนู
เหลือเมนูเดียว
อันนี้เป็นอะไรคุณมัด ข้าวต้มแห้ง
อ๋อ
ข้าวต้มแห้ง
เอาต้มแห้งเหรอสามก็
ข้าวต้มแห้งรวมหมูก็จะมีพวกหมูหวานหมูสับแล้วก็แก้มหมูแล้วก็มีหมูกรอบ
เป็นไงพี่
นี่ก็โดนเว้ย
เหรอทำไมอ่ะมันแตกต่างยังไง ผมเดาว่าน่าจะธรรมดาเอาโทษทีนะครับขออภัยจริง
อ่ะ ให้คุณพักก่อนนะ
โอ้โห
ในมุมมองผมในความคิดผมเห็นหน้าตาคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรทำไมพี่มันแตกต่างไง
อ่า
ดูว่ากูพูดไม่ถูกอร่อยถ้ามีความหอมของไอ้ตัวเนี้ย
หมูหวาน
คนละตัวเปล่าวะ
ตัวเดียวกัน
แต่ผมดูอากัปกิริยาเนี่ยผมว่าพี่เล็กอ่ะจะปันใจไปทางข้าวนะท่าทางในการออก
แล้วก๋วยเตี๋ยวมันอร่อยอยู่แล้วก๋วยเตี๋ยว
จะปันใจไปทางข้าวมากกว่าละ
อยากกินให้หมดแต่ว่าหมดแล้วเดี๋ยวกินอย่างอื่นไม่ได้
แต่
อร่อยแหละพี่
ถ้าดูจากหมูภายนอกผมคาดว่าเป็นตัวเดียวกันนะแต่เดี๋ยวขอลองรสชาติ
ตัวเดียวกันตัวเดียวกัน
ตัวข้าวเหรอ
ก่อน
ตัวหมูตัวหมู
ตัวหมูครับตัวหมูผมว่าตัวหมูมีโอกาสเป็นตัวเดียวกัน
หมูตัวเดียวกัน เนี่ยหมูตัวเดียวกันเนี่ยพี่
ตัวเดียวกันป่ะ
ตัวเดียวกันตัวเดียวกัน
ดูจากสีสันดูจากชิ้นหมู
หรือว่า เป็นเพราะตัวเพราะว่าเป็นตัวนู้นเราไปบีบมะนาวใส่มันป่ะ
ไปบีบมะนาวแล้วก็กินกับข้าวผัดกระเทียมนะพี่มันก็อาจจะคนละรสชาติ
แต่ดูตรงนั้นน่าจะตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันพี่แต่ว่า
ความจำสั้นลืมอยู่แล้วขอย้ำอีกทีเราซ้ำยังอร่อยอยู่
<laughs> ใช่ไหมพี่อันนี้รสชาติมันจะจัดจ้านกว่าหอมกว่า
ถ้ากินคนละทีแล้วจะรู้ว่าเน้นมาทางนี้
อ่าใช่ใช่ใช่อ่าผมว่าเด็กอันนั้นอาจจะกินได้
แต่นั้นก็อร่อย
มันจะเบากว่า
อร่อยมันคนละอย่าง
อ่าวันไหนคุณอยากกินเบาๆอันนู้นแต่ถ้าแบบอยากจัดจ้านขึ้นมาหน่อยมีความหอมก็ต้องเป็นตัวนี้
ผมจะบอกว่าเผ็ดสุดของร้านเนี้ย เรากินได้ไม่ยาก
อืม
มันไม่ได้เผ็ดมาก
เผ็ดสุดผมให้เป็นยำนะ
ใช่เผ็ดสุดเป็นยำ
ถ้าเทียบกับเมนูอื่นนะสำหรับคนที่ไม่
อืมนั่นนะ
แล้วก็อีกเมนูหนึ่งที่คุณอาจจะไม่คิดว่ามันเผ็ดแต่จริงๆมันเผ็ดนะอันเนี้ยมันมีความเผ็ดนิดหน่อย
กินเผ็ด อ่าแต่ก็ยังผมก็ยังรู้สึกว่ายำจะเผ็ดกว่า
ที่พดมา ใช่เผ็ดกว่านิดหน่อย อ่ะหลังจากกินเสร็จแล้วเป็นไงครับพี่อิ่มมากไหมโอ้โห
<laughs>
สุดๆเลยป่ะ
จนหน้ามืดแล้วเนี่ย
<laughs> อ่ะทีนี้ตามธรรมเนียมของรายการ
อืม
ทายกันว่า ชอบเมนูไหนมากที่สุดเริ่มที่พี่เล็กก่อนเลย
ไม่ต้องทายนะ
เออ
อืม
ข้าวรวนกากหมู
ข้าวรวนกากหมู
อ่า
อ่ะให้พี่เล็กบรรยายหน่อยว่ามันพิเศษยังไงผมรู้แล้วแหละว่าข้าวมันอร่อยมาก
คือตอนแรกเนี่ยเข้ามาที่ร้านเนี่ยเราก็กะกันเพราะว่าที่นี่เขาจะเน้นคือ
กากหมู
ไม่ใช่คือที่ร้านก็คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ต้มยำ อ่า
อยุธยาใช่ไหม
ครับ
ครับผม
ทุกคนก็ก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวเลย
โฟกัสไปที่ก๋วยเตี๋ยว
อ่า
เออ
อ่า
นี่ถ้าทางร้านเขาไม่ให้เอาข้าวมาให้เราลองชิมนี่นะจะเสียโอกาสมากเลยนะ
ใช่เพราะว่าตามเมนูเนี่ยก๋วยเตี๋ยวมันขึ้นก่อน
อ่าใช่อืม
อ่า ไม่น่าเชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวอร่อยอยู่แล้ว
ครับผม
แต่ว่าพอมีข้าวสองอย่างข้าวรวนกับหมูก็อะไรอีกอย่างนะ
มีกะเพราด้วยแล้วก็มีข้าวแห้ง
อ่าข้าวแห้งด้วยเออแต่ว่าพี่เล็กเลือกข้าวรวนกากหมู
ข้าวแห้งด้วย ข้าวรวนกากหมู
อ่า
จริงๆมันอร่อยหมดแหละแต่ว่า
อืม
ถ้า
เซอร์ไพรส์เลย
ให้เลือกแบบจานเดียวแล้วบังคับเลยนะ
ท้องเดียวที่จะต้องกินได้
เออ ก็ขอเลือกข้าวรวนกากหมู
อ่า
ทีนี้ผมบ้าง
อืม
<laughs> ให้ทาย
ข้าวรวนเหมือนกันนะ
เหมือนกันข้าวรวนกากหมูเหมือนกันคือสำหรับผมเนี่ยผมกินเฉพาะข้าวนะยังไม่ต้องกินอย่างอื่นเลยเฮ้ยเซอร์ไพรส์ว่ะเฮ้ย
<laughs> อืม อืม
ข้าวก็อร่อยแล้วอ่ะ
ครับผมคือมันอาจจะเกิดจากการที่เราไม่ได้คาดหวังอะ
ถูก
โอ้โหแล้วมัน
เราไปคาดหวังเรื่องก๋วยเตี๋ยวมากกว่า
ครับผม
ซึ่งก็ไม่ได้ผิดหวังนะครับแต่ข้าวนี่เซอร์ไพรส์มากจริง
อืมอืมอืม ใช่มันทะลุขึ้นมาอะไรเงี้ยผมเองก็เดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัด
นี่เดี๋ยวก่อนไม่ใช่อะไรหรอกไปหยิบมาไป
ดิ
นี่
อร่อยไม่อร่อย
อร่อยไม่อร่อย
ผม
ฮะ
ซื้อกลับไปฝากภรรยา
สั่งกลับบ้าน
เหรอ
ซื้อกลับไปฝากภรรยา เรียบร้อย
คนรักเมีย
กินอิ่มๆแบบนี้อย่าลืมนะครับว่าฝากผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องของลำไส้ด้วยนะครับนี่ครับ
อืม
Neutral V Natural V Go นี่คือภายใน
นูทรัลวี น้ำว่านหางจระเข้ 99.57% กลิ่นลิ้นจี่ เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ สะอาด ปลอดภัย ได้มาตรฐานในกระบวนการผลิต รสชาติดี ดื่มง่าย ประโยชน์มากมาย ช่วยฆ่าเชื้อ ช่วยเป็นยาระบาย ช่วยลดการอักเสบ ช่วยรักษาแผลในกระเพาะอาหาร ช่วยสมานแผล ทำให้แผลในกระเพาะอาหารดีขึ้น ช่วยยับยั้งการทำงานของเชื้อรา แบคทีเรีย และไวรัส ช่วยในเรื่องของการลดกรดในกระเพาะอาหารได้เป็นอย่างดี
อันนี้คือภายนอก
อืม
ดูโอคู่หูผิวแข็งแรง อยากผิวสวย หน้าใส ใช้คู่นี้สิ confirm เลย Aloe Vera Fresh Gel เจลว่านหางจระเข้สด ฟื้นฟูผิวให้แข็งแรง ลดปัญหารอยแดง กระชับรูขุมขน พร้อมป้องกันการเกิดริ้วรอย กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ผิวด้วย Aloe Vera Star Glass Sleeping Mask ปรับผิวให้กระจ่างใส เพียงแค่มาสก์ไว้ไม่ต้องล้างออก เผยผิวใสได้ในข้ามคืน
ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของรายการเราครับ
ภายในภายนอกเป็นไงวะ
นี่อันนี้คือกินภายในไงพี่
อ่าบำรุงจากภายใน
อันนี้คือภายนอก
อันนี้กิน
บำรุงจากภายนอกอันนี้กินไม่ได้พี่
ไม่ได้เหรอ
กินไม่ได้กินไม่ได้อันนี้เป็นเจล
กูจะแดกอยู่แล้ว
<laughs> ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของร้านนะครับสวัสดีครับคุณไอซ์สวัสดีครับก่อนอื่นถามก่อนเลยครับว่าร้านนี้เปิดนานหรือยัง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ก็เปิดเนี่ยประมาณ1ปีกว่าๆนะครับ1ปีกว่าๆ
1ปี ครับเดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งที่อยากถามจริงเลยคือสูตรเนี่ยไปเอามาจากไหนครับเพราะว่าทั้งก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยทั้งข้าวก็อร่อยนี่สูตรนี่คิดโดยป้านิดนี่คือใครครับเนี่ย
ก็ป้านิดเนี่ยคือเป็นป้านะครับป้าของผมเองแท้ๆซึ่งสูตรป้านิดเนี่ยคือมีมา20กว่าปีแล้ว
ครับ 20 กว่าปีแล้ว
ใช่ครับคือต้องบอกว่าป้านิดเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังขายก๋วยเตี๋ยวอยู่นะครับอยู่
อ๋อคือป้านิดนี่คือคนขายก๋วยเตี๋ยวมาแต่ก่อนครับ
ใช่ใช่ครับปัจจุบันก็ขายอยู่แต่ว่าอยู่อีกอยู่นอกอำเภอนิดนึง
ป้านิดนี่เป็นคนอยุธยาไหมครับอ้าวเป็นคนอยุธยานี่คือสูตรอยุธยาเลย
ใช่ครับคนอยุธยา ใช่ครับสูตรที่บ้านอยุธยาแล้วก็ทีนี้ผมก็เป็นรุ่นหลานเนาะก็
ครับ ครับ อ่า
ไปเรียนรู้ไป
ครับ
ศึกษาสูตรแล้วก็มาเปิดในตัวเมืองอยุธยานะครับ
เป็นไงครับได้รับการตอบรับดีไหม
ก็1ปีที่ผ่านดีครับดีครับขอบคุณ ทุกท่านเนาะทั้งคนอยุธยาเองแล้วก็คนที่นักท่องเที่ยวด้วยที่มาขอบคุณมากเลยครับ
โอ้แต่จริงๆ ครับ พวกนักท่องเที่ยวผมเห็นมีต่างชาติมาก็มีนะแถวนี้ต่างชาติเดินกันเยอะไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ เยอะครับเพราะว่าใกล้ๆจะอยู่ตรงวัดมหาธาตุวัดลิซ่าครับอยู่ใกล้ๆกัน
เยอะนะ อ๋อ เดี๋ยวให้คุณไอซ์ฝากนิดนึงว่าร้านเนี่ยอยู่ตรงไหนถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ไม่ใช่คนในพื้นที่และอยากมาลองกินลองสูตรของป้านิดเดี๋ยวให้คุณไอซ์ฝากร้านเลยครับ
ครับ อืม ครับก็สถานที่นะครับจะอยู่ในเกาะเมืองอยุธยาเลยนะครับก็จุดสังเกตง่ายๆคือจะอยู่ตรงข้ามกับสถานีตำรวจภูธรจังหวัดอยุธยานะครับก็มีที่จอดรถหน้าร้านสะดวกสบายจอดรถได้เลยนะครับ
ครับ ครับเปิดปิดกี่โมงครับ
ก็เปิด 10 โมงเช้านะครับปิด 6 โมงเย็นแล้วก็ร้านจะหยุดทุกวันอังคารนะครับ
ครับอยู่ทุกวันอังคาร
ครับผม
เดี๋ยวฝากไว้ด้วยนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวป้านิดอร่อยจริงๆครับแล้วก็เรามีเสื้อยืดสวยๆมามอบให้กับทางคุณไอซ์ด้วยนะครับเป็นเสื้อของรายการนะครับสนับสนุนโดยแบรนด์ยืนพื้นนะครับแบรนด์นี้ใส่ดีจริงๆเสื้อนุ่มมาก
ครับขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ